ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจ๊คำสามตัวเต็งเหมือนเดิมค่ะ ค่ะวันนี้เจ๊คำสามตัวเต็งก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าคำค่ะป้าคำงวดที่ผ่านมาแกก็แตกค่ะศูนย์สามค่ะ วันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ แตกค่ะศูนย์สามแต่ว่างวดนี้ แกก็ฝันอีกแล้วค่ะ แกก็ฝันว่า แฟนแกได้ไปทอดแหค่ะ ก็ผีเจ้าที่ก็ตามแฟนแกมาถึงบ้านค่ะ เรื่องราวความฝันของประคำจะเป็นไงมาไง เราก็ไปติดตามด้วยกันค่ะ ค่ะ ไปค่ะ
กาสวัสดีค่ะป้าค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะประคำค่ะ
ค่ะประคำสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตาม เรื่องราวความฝันของป้าค่ำเนาะค่ะเนาะป้าค่ำก็เป็นคนฝันแม่นแหละค่ะท่านผู้ชมเขามานี่นับงวดบ่ถ้วนเนาะค่ะเนาะงวดว่างหันนี่ป้าค่ำเพิ่นก็ปล่อยตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชม03แตกค่ะได้กันเป็นแสนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมรอบนี้ป้าค่ำเพิ่นก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขของป้าค่ำจะเป็นตัวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะคุณป้าฝันว่าจังไดคะ
โอ้ยพ่อบ้านเพิ่นไปตึกแหเมื่อวานเพิ่นนำมาอุ้ยอันแม่เจ้าธรณีเพิ่นนำมา
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เพิ่นนำมาแหละเพิ่นว่ามาวัดดีวัดดีเอ้าเจ้ามาแต่ไสก่อนก็มานำพ่อนั่นล่ะเพิ่นว่ามานำอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะตามอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
สิมาให้เพิ่นรักษาโรคให้เพราะว่าบ่สบายเพิ่นว่า
ค่ะ
ใส่ผ้าสบายบัดนี้เพิ่นก็ให้พ่อบ้านนี่ จับเบิงอาจารย์เพิ่นจับเบิงจับเบิงในสบายเพิ่นนั่นก็แนมไปเห็นเห็นตัวเลขเลย
ค่ะ
ห้าห้าศูนย์
อืม
ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
ก่อนก่อนที่จับนั่นเห็นบ่
เห็นเพิ่นก็ว่าเจ็บตรงนี้แหละเพิ่นว่าเจ็บตรงนี้ให้อาจารย์ ให้ผู้ส่งเอาส่งให้แน่รักษาให้แน่เพิ่นว่า
ค่ะ จับมองมีเลขเลย
จับมองเลขที่ก็แนมเห็นสามตัว
ค่ะ
ค่ะ เป็น
ก็เลยหัวขวนเพิ่นจะมันอันมาแต่กวางแต่ไกลแต่บ่มาไกลแล้วนํเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นรักษาโรคได้เพิ่นว่า
ค่ะ ตัวสีใดคุณแม่
สีเพราะว่าสบายมันสีเหลื่อมๆเนาะมันก็เขียนไว้เหลื่อมเลยนะเพราะว่ามันเขียนใน้สบายสบาย
โอ เหลื่อม ๆ ทอง ๆ บ่
เป็นสีทอง
โอ
แต่เพิ่นนำมา
้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้จั่งใดคุณแม่จั่งรู้ว่าเพิ่นเป็นแม่ธรณีนำมา
นำมาเพิ่นนำพอพอนี่เพิ่นไปตึกแหหมู่ว่านี่ก็นำมาแต่ตอนแรกพุ่น
การแต่งตัวเพิ่นบ่ โอ
ว่าเขาฝัน
้ ค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นแม่ธรณีบ่
ค่ะ
ค่ะเพิ่นว่าเป็นแม่ธรณีมานำพอเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่สำบาย แม่ธรณีบ่สำบายเพิ่นก็สิให้ผู้ส่งนี่ส่งให้พออยู่บ้านเป็นผู้ส่งเพิ่นว่า
โอ้ โอ้ ค่ะ
อาจารย์ผู้ส่งเพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นก็จับมือพ่อบ้านนี่ใส่เพิ่นว่านี่ละมองนี่ละเพิ่นว่ามองกกแขนนี่ละก็เลยเป็นแนมเห็นเลขในสบายเพิ่น
อื
เหลื่อมๆ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บหม้องกกแขนก็หรือว่าเหง้าแขนบ่
มองเงาแขนนี่นะเพราะว่าเพิ่นเบียงสบายลงมาน้ำก็ดีจับใส่สบายพอดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
โตเงาแขนเนาะ
ค่ะ
เหง้าแขนหรือว่าภาษาไทยก็ต้นแขนเนาะ
ไหล
เออ ต้นแขนส
ไหล
ต้นแขนเนาะ
เบียง
ต้นแขน
ท่านผู้ชมเนาะไปเห็น
เอาสเบียง
ค่ะ
เห็นตัวเลขอยู่ต้นแขนหม้องหม้องเสบียงเนาะคุณแม่เนาะ
ขาเบียง ค่ะ
โตนี่บ่แม่นโตสีแดง
หัวไหล่
แต่ว่าเป็นโตสีเหลื่อมๆ
เหลื่อมๆเพราะว่ามันเหลื่อมใส่กันกับผ้าสบายเพิ่น
ค่ะ เห็นเห็นชัดเจนเลยทั้งสามโตเลย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ค่ะ
พ่อบานี่อั่นพ่อนั่นก็เลยบอกว่าไปซื้อไปเพิ่นให้ตัวนี้ล่ะว่าซั่นในฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้ตัวนี้ล่ะพอดีไปเพิ่นมาไปซื้อในไผ่เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อื
ซื้อ
อืม
ค่ะ
น้ำร้านเจ้าของเด้อ
ม
ค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อแล้วเขาบ่ได้เขียนตัวนั้นให้เขาว่าคอยบ่ได้ขายอันนี้คอยบ่ได้ขายเลขคอยขายกล้วยทอด
อืม อ๋
อืมค่ะ
คอยขายกล้วยทอดพ่อเพิ่นว่าจังซี่เอ้ยคอยก็สิเขียนให้อยู่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นจะเขียนให้เก้าเจ็ดศูนย์
อ อ๋อ
อืมเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ขายเลขเพิ่นขายกล้วยทอด แต่ว่าเพิ่นก็เขียนเลขให้
อืม
ค่ะ
970เขียนใส่บิลให้เลย
เขียนใส่บิลให้เลย กระดาษสีขาวเพิ่นเขียนให้เพิ่นก็ได้ให้เพิ่นก็เขียนบอกในทางหน้ามันก็บอกว่ากล้วยทอดอยู่แต่ว่าทางหลังเพิ่นเขียนว่าเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
อืม
ในใบก็เขียนว่ากล้วยทอดอยู่อ่านเบิ่ง
ตัว
ค่ะ
ค่ะ
หนังสือก็สีปกตินี่ล่ะ
ค่ะกระดาษสีขาว
อ๋อ ค่ะ หนังสือก็สีน้ำเงินบ่คุณแม่อ๋อ
ค่ะ แบบ เจ้ามือเฮาเพิ่นเขียนนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สสบายเพิ่นเป็นเป็นสีอะไรคุณป้า
อ๋อ
เป็นสีทอง
เป็นสีทอง
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเก้าเจ็ดศูนย์นี่หลานเขียนให้
หลานเขียนให้ผู้เจ้ามือ
ค่ะ
ถือว่าเจ้ามือซะ
เพราะว่า
ในความฝันนั่นเพิ่นเป็นเจ้ามือเนาะ
เพิ่นเป็นเจ้ามือ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพ่อนี่ว่าให้ไปซื้อน้ำร้านเด้อเพิ่นว่าที่
ค่ะ
ค่ะ
พ่อละไปหอดร้านแล้วเขาบ่เขียนหาหาหาศูนย์ให้เขาไปเขียนตัวนั้นเติมให้อีก
ค่ะ
หลุมหนึ่งอีก
ค่ะ
550นี่ก็เขียนอยู่ แต่ว่าตืมเข้าไปอีก 970
ค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะ
อาจเพิ่นสิให้หกตัวตลาดกินแบงเฮาก็เป็นไปได้เด้อ
ค่ะ แม่นค่ะคุณแม่
ค่ะ เอามาร่วมกันเนาะเป็นสอง
ค่ะ
แม่นค่ะ
ตน
สองตอนเพราะมันเป็นเลขหกตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
550
เพราะว่า
ค่ะ
970
อยู่ อันผาเสบียงเพิ่นนี่ก็สามโตแล้วเนาะ
ค่ะ
ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
พ่อมาซื้อกล้วยทอดก็สามโตอีก
ตามตัวอีกก็เขียนไว้ในกระดาษเขียนดีให้ก็
ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์
เพิ่นว่า เก้าเจ็ดศูนย์
เป็นเป็นเก้าเจ็ดศูนย์เนาะ
ค่ะ
บ้านนี้ผมเพิ่นยาวบ่เพิ่นว่าเพิ่น
งามถูกงาม
โอ้
ขาวอู้จะมันงามจะมันงาม
ผู้งามพร้อม
คนงามเพิ่นก็ว่าจับอันนี้มองนี่ละเพิ่นว่าเจ็บมองนี่ให้ผู้ส่งรักษาให้แน่
อืม
ค่ะ แต่ว่าเฒ่าบ่ประคำ
ก็บอกเขาเขาบ่เฒ่าไว้กลางคนนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่างามแบบคนงามเลยล่ะ
กำลัง กำลังงาม
ค่ะ
หันบ่แม่นเด็กน้อย
สิแม่น สิมันมองเคยให้เราเคยให้พ่อบ้านคือกัน
ค่ะ
อืม
ครูวิกครูวิกน่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่านำอาจารย์มา
นำอาจารย์มาเพิ่นว่า
อื
ค่ะก็
ม
เพิ่นเป็นทั้งผู้ส่งเป็นทั้งหมอหมอส่งเพิ่นเป็นทั้งผู้อาจารย์
สำคัญ
อาจารย์ใหญ่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อในความฝันนี่
เนี่ยไปหาเพิ่นเพิ่น
ในความฝัน
เพิ่นมาแต่ป่า
ของป้านี่ ความในความฝันนี่คือ สามีของป้านี่เป็นหมอทรงหมอรักษา
เออเพิ่นว่าเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้หยัง
เพิ่นก็เลยนำมาเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่เฮาบ่ฮู้หยังเราก็บ่ได้เป็นหยัง แต่ว่าเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคนธรรมดา
แต่ว่าผู้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นนับถือเนาะ
เพิ่นนำมาน่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นนำมานั่นเพิ่นนับถือเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ว่าเป็นผู้ทรงผู้หยังผู้รักษา
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันของป้านั่นป้าก็คิดว่าเพิ่นเป็นแม่เจ้าธรณี
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเว้าแม่นบ่คุณแม่
คือ เพิ่นว่าเพิ่นมาจากพุ่นจากป่าพุ่นล่ะเพิ่นว่ามานำก็คิดว่าเพิ่นเป็นแม่เจ้าธรณีนะในฝันนั่นคิดว่า
อืม อื
ค่ะ
ม
เพราะว่าผมเพิ่นก็ยาว
บ่เคยเห็นเพิ่นมาบ่เคยเห็นเพิ่นมา
ผมม้วยบ่คุณแม่
ค่ะ
ผมงาม ผมงามแบบงามเลยงาม
อ๋องาม ม้วย ยาว
งามยาวแบบพี่ละตกเอวพี่ละ
ปล่อยลงเลย
ปล่อยลงเลยแบบงามเลยน่ะบานนี้สบายเพิ่นนะให้ให้พ่อใหญ่นี่จับเพิ่นว่าอยู่หมองนี้ละตกก็เลยแนมเบิ่
ค่ะ
เพิ่นจับมือมาใส่พ่อ
ง จับมือพ่อใหญ่นี่ใส่นี่ล่ะ
อืม
อยู่หมองนี้ละพ่อหมอเพิ่นว่าพ่ออาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นก็จับมือแล้วใส่
ค่ะ แต่ว่าอันประคันนั่นก็นั่งเบิ่งเพิ่น
นั่งเบิ่งที่นั่งเบิ่งก็เห็นเลขเพิ่น
ใน ในความฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็นั่งเบิ่งก็เห็นตัวเลขพร้อม
เออพ่อเพิ่นอันเดี๋ยวเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นไปเพิ่นก็ไปเพิ่นก็ไปบัดพ่อนี่ว่าเห็นเลขนำจะเห็นเลขนำจะไปเขียนอันจะไปซื้อน้ำอีไผ่เด้อเพิ่นว่าจะไปซื้อน้ำอีไผ่เด้อบัดอีไผ่เขียนให้มันเก้าเจ็ดศูนย์ตีล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนละตัวเนาะ
อีกหลุมหนึ่งอีกหลุมหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่
ค่ะ
แต่ว่าบัด
นก็เขียนบอกว่ากล้วยทอดพร้อม
ค่ะ
โอ
ตัวเลข้ตัวเลขสองสองคุ้มนี่ป้ามักตัวใดแฮง
เลขสองตัว
สองคุ้มที่คุณป้าฝันนี่ คุณป้าอยากให้เน้นตัวใดเป็นพิเศษบ่
เน้นข้างบนพู้นแหล้ว
ห้าห้า
ห้า
ฟันแล้วค่ะ
ศูนย์ อ๋อเน้นห้าห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะวันนี้ความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีหยังหลายดอกมีแค่นี้ฝันแค่นี้เนาะฝันว่าได้ซื้อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ฝันว่าไปซื้อเขาก็เขียนให้โตแบบงาม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณป่าได้หลายเนาะค่ะ ที่แบ่งปันความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของประคำค่ะ
มันมานทุก
ตัวเลขของแกก็ห้าห้าศูนย์ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะสิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดัง ๆ แนวทางดีๆ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ